ทำอะไรเอ่ย
ตำน้ำพริกกะปิ เมื่อกี้ผัดบวบแต่ไม่หิวไงอยากกินน้ำพริก จิ้มอะไรมาเนี่ย จิ้มมะเขือได้มะเขือมาเมื่อวานไง ตำน้ำพริกกะปิอร่อยแซ่บๆหิวอ่ะ
ใส่กะปิแล้วเรียบร้อย
แล้วก็เอามาบีบมะนาว เปรี้ยวๆไปเลย เปรี้ยวหวานๆนิดหนึ่ง เดี๋ยวเอาใส่จานก่อน เผ็ดนะน้อง หิว
ดูการปรุงนะครับ
บักนาว
การปรุง
แบบกินง่ายทำง่ายเราก็ประมาณนี้แหละทุกคน อยากกินอะไรให้มันยุ่งยากนะ ใช่อยากกินอะไรอยากทำอะไรให้มันยุ่งยาก เราก็ตามวิถีชาวบ้านแบบนี้แหละ มะนาว เปรี้ยวหวานเค็ม
ใส่เยอะจังเลย
มันไม่เปรี้ยวหรอกมันต้องแบบ เปรี้ยวๆนิดหนึ่งอะ ใส่น้ำก่อน เดี๋ยววางก่อนก็ได้ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยน้ำพริกกะปิวันนี้
แค่นี้ก็พอแล้วอร่อยนะ
น่ากินสุดๆ
อร่อยแล้วแหละแค่นี้ก็อร่อยแล้วจิ้มกับมะเขือ